ไพ่ Pick a card หัวข้อ ความสุขแบบใดที่กำลังจะเดินทางมาหาคุณ เลือกกองไพ่ที่ใช่หรือคลิปที่ชอบสำหรับคุณครับผม คำทำนายของไพ่กองที่หนึ่งมีดังนี้ ไพ่บ่งชี้ว่าความสุขนั้นคือความสุขที่เกิดจากการที่คุณได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีจากความพยายามการลงมือทำและความสามารถของคุณเอง ครับคำอธิบายแบบละเอียด ความสุขที่กำลังจะมาหาคุณจากกองนี้เป็นความสุขที่มาจากการที่คุณได้ สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเรียน โปรเจกต์ส่วนตัว หรือการเอาชนะอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในเร็วๆนี้ คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจากสิ่งที่คุณได้หว่านเอาไว้ความเหนื่อยยากลำบาก หรือความท้าทายที่คุณได้ผ่านมากำลังจะเปลี่ยนเป็นความสำเร็จ และความสมหวังที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมครับ ความสุขนี้ไม่ใช่แค่ความดีใจผิวเผิน แต่เป็นความรู้สึกอิ่มเอมใจจากภายในที่ได้เห็นว่าศักยภาพของคุณนั้นมีจริง และความพยายามของคุณไม่สูญเปล่า คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอย่างมาก ได้รับการยอมรับในผลงาน หรือรู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาไปอีกขั้นความสุขนี้เป็นพลังขับเคลื่อนให้คุณรู้สึกมั่นใจ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆต่อไปครับ เปรียบเทียบสิ่งต่างๆ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เปรียบเหมือนช่างปั้นหม้อที่ใช้สองมือและสมาธิในการปั้นดินเหนียวให้เป็นภาชนะที่สวยงาม และแข็งแรงความสุขของเขาคือการได้เห็นงานที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเกิดจากทักษะความอดทนและความตั้งใจของตัวเอง ลองนึกถึงนักกีฬาที่ฝึกฝนทักษะเฉพาะทางอย่างหนักทุกวัน จนถึงวันแข่งขันเขาสามารถแสดงทักษะนั้นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และนำไปสู่ชัยชนะความสุขคือการที่ได้เห็นความพยายามในการฝึกฝนกลายเป็นความสำเร็จในสนามจริง คล้ายกับการปลูกต้นไม้จากเมล็ด คุณดูแลรดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอจนในที่สุดต้นไม้ก็เติบโตออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นชมความสุขคือการได้เห็นการเติบโต และผลิออกผลจากสิ่งที่คุณได้ดูแลมากับมือ ดังนั้นความสุขที่กำลังจะมาหาคุณจากกองที่หนึ่งคือความสุขที่มาจากความสำเร็จส่วนบุคคลการบรรลุเป้าหมาย และความภาคภูมิใจในความสามารถของตัวคุณเองครับ เป็นความสุขที่ยั่งยืน และสร้างพลังใจอย่างแท้จริง คำทำนายของไพ่กองที่สองความหมายมีดังนี้ ไพ่บ่งชี้ว่าความสุขนั้นคือความสุขที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายความมั่นคง และเรื่องดีๆในด้านวัตถุการเงินหรือทรัพย์สิน ครับคำอธิบายแบบละเอียด ความสุขที่กำลังจะปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณจากกองนี้ คือความสุขที่จับต้องได้สัมผัสได้ และทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้นครับ คุณอาจจะได้รับโชคลาภในรูปแบบของเงินทองก้อนหนึ่งที่ไม่คาดฝัน สถานการณ์ทางการเงินที่ติดขัดจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การลงทุนหรือการทำธุรกิจบางอย่างจะเริ่มให้ผลตอบแทนที่เป็นที่น่าพอใจ หรือคุณอาจจะได้ทรัพย์สินบางอย่างที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับชีวิตเช่นได้ซื้อของชิ้นใหญ่ที่ต้องการ ได้ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้น หรือได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินจากผู้อื่น ความสุขนี้จะนำมาซึ่งความรู้สึกอุ่นใจปลอดภัย และคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องปากท้องหรือภาระทางการเงินต่างๆ ครับ การมีทรัพยากรที่เพียงพอทำให้คุณมีอิสระมากขึ้นในการเลือกทำสิ่งต่างๆ หรือใช้จ่ายเพื่อความสุขและความจำเป็นของตัวเอง และคนที่คุณรักความสุขนี้มาจากความรู้สึกมั่นคง และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายมากขึ้นครับ เปรียบเทียบสิ่งต่างๆ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เปรียบเหมือนคนที่กำลังเดินทางท่ามกลางอากาศหนาวจัดแล้ว ได้พบเสื้อโค้ทหนาๆมาสวมใส่ความสุขคือความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย และได้รับการปกป้องจากความหนาวเย็น ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายและความเป็นอยู่ ลองนึกถึงสวนที่คุณปลูกพืชผักไว้ และถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ความสุขไม่ได้อยู่แค่ที่ปริมาณของที่ได้ แต่อยู่ที่ความมั่นใจว่าคุณมีอาหารเพียงพอสำหรับการบริโภค และอาจมีเซอร์พลัสเหลือแบ่งปันหรือขายได้ด้วย คล้ายกับการที่คุณต้องเดินทางไกลด้วยรถยนต์แล้วพบว่าถังน้ำมันเต็มเสมอไม่ต้องกังวลว่าจะน้ำมันหมดระหว่างทางความสุขคือความมั่นใจในทรัพยากรที่มีทำให้การเดินทางราบรื่นและถึงที่หมายได้อย่างสบายใจ ดังนั้นความสุขที่กำลังจะมาหาคุณจากกองที่สองคือความสุขที่มาจากความมั่นคงทางการเงินความสะดวกสบายในด้านวัตถุ ซึ่งจะช่วยลดทอนความเครียด และทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและผ่อนคลายมากขึ้นครับ คำทำนายของไพ่กองที่3อีความหมายมีดังนี้ ไพ่บ่งชี้ว่าความสุขนั้นคือความสุขที่มาจากการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และการได้ใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกับผู้คนรอบข้างที่คุณรักและรักคุณ ครับคำอธิบายแบบละเอียด ความสุขที่กำลังจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณจากกองนี้ คือความสุขที่เกิดจากสายสัมพันธ์อันดีงามครับ คุณมีแนวโน้มอย่างยิ่งที่จะได้สัมผัสกับความอบอุ่นความเข้าใจ และความผูกพันกับคนในชีวิตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัว กลุ่มเพื่อนสนิท คนรักหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่กลายเป็นมิตรที่ดีความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยมีระยะห่างหรือความตึงเครียดจะได้รับการเยียวยาและกลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้น หรือความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งแข็งแกร่ง และเต็มไปด้วยความสุขมากขึ้นไปอีกครับ นอกจากนี้คุณอาจจะได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานเลี้ยงสังสรรค์หรืองานรวมญาติมิตรที่ทำให้คุณรู้สึกสนุกสนานผ่อนคลาย และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะการได้ใช้เวลาคุณภาพกับคนที่คุณรู้สึกสบายใจ และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่จะนำมาซึ่งความรู้สึกเติมเต็มทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งความสุขนี้มาจากการรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รักเป็นที่ต้องการ และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอทั้งในยามสุขและยามทุกข์ครับ เปรียบเทียบสิ่งต่างๆ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เปรียบเหมือนการได้นั่งผิงไฟในคืนที่อากาศหนาวเหน็บท่ามกลางคนที่คุณรักความสุขไม่ได้อยู่ที่ความร้อนจากกองไฟเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความรู้สึกปลอดภัยอบอุ่น และความผ่อนคลายที่ได้อยู่ท่ามกลางคนที่คุณไว้ใจ และมีความสุขเมื่ออยู่ด้วย ลองนึกถึงวงดนตรีที่มีนักดนตรีหลายคนแต่ละคนอาจจะเล่นเครื่องดนตรีต่างกัน แต่เมื่อมารวมกันและบรรเลงเพลงร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงเสียงที่ออกมานั้นไพเราะและทรงพลังกว่าการเล่นคนเดียวหลายเท่า ความสุขคือการได้สร้างสรรค์หรือแบ่งปันสิ่งดีๆร่วมกับผู้อื่นทำให้ผลลัพธ์ที่ได้มีความหมายและงดงามยิ่งขึ้น คล้ายกับการที่คุณรู้สึกหลงทางอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยแล้วมีคนคุ้นเคยมาเจอและพาคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัยความสุขคือความรู้สึกโล่งใจสบายใจและรู้ว่ามีคนคอยดูแลและเป็นห่วงคุณอยู่เสมอ ดังนั้นความสุขที่กำลังจะมาหาคุณจากกองที่3คือความสุขที่มาจากความสัมพันธ์ที่ดีการเชื่อมต่อกับผู้คนด้วยความรักและความเข้าใจซึ่งจะนำมาซึ่งความอบอุ่นทางใจความสนุกสนานและความรู้สึกเติมเต็มในชีวิตครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร